เมื่อคืนนี้เขาจัดงานคืนสุดท้าย
อา
ค่ะ
Amazing Thailand
ค่ะ
Grand Holy Festival พัทยา สองพันยี่สิบห้า พอพูดถึง Holy Festival หลายท่านก็รู้จักกันดีงานศาสตร์สีก็เป็นของศาสนาเขาก็ งานเนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไร ที่มันจะแบบไม่เรียบร้อยแต่ปรากฏว่ามีแรงงานเมียนมามาตีกันในงานเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าเมาพอเหล้าเข้าปากเสร็จปั๊บคุยกันไม่เข้าหูคนรู้จักกันหรือคนไม่รู้จักกันไม่รู้อ่ะตีกันโอ้โหคุณผู้ชมก็ตามจับมาได้สองคนเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูภาพกันหน่อย
อ๋อ หรือว่า อา ค่ะ
โอเคนะครับ แต่เราไปตีกันต่อแล้วนะครับ ตรงนั้นไปเคลียร์กันฝั่งนู้น เอออย่ามาอย่ามาตีกันหน้าเวทีไปตีกันที่อื่นนะครับ แล้วก็นั่นแหละสอนออยู่ข้างหน้านะครับทำอะไรก็เรื่องของพวกมึงนะครับ เออ สอนออยู่ข้างหน้ายังไม่เกรงใจกันเลยนะฮะตีกันตรงนี้ จบยังโอเคครับต้ม โอ้ย อย่าให้ เฮ้ยทะเลาะกัน อย่าให้ทะเลาะกัน
เออไม่รู้ยังไงเหมือนเมื่อก่อนเราก็เคยนำเสนอข่าวด้วยไหมที่นอนกันเต็มหาดเลยอ่ะ
อา
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
วันนั้นก็ยังคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่
ไม่บางช่วงบางตอนก็มีเนี่ยผสมผสมกันมาทำงานแล้วก็มานัดเจอกันสังสรรค์กันเสร็จแล้วก็กลับแยกย้ายกันไปทำงานใครอยู่ร้านไหนก็ไป นี่ก็เหมือนกันไม่แน่ใจว่าสอดคล้องกับศาสนาเขาด้วยหรือเปล่า
เออ ค่ะ
งาน Amazing Thailand Grand Holy Festival พัทยา สองพันยี่สิบห้า ชายหาดเมืองพัทยาที่ชลบุรี เมื่อคืนนี้จัดเป็นคืนสุดท้าย ที่เราเรียกกันว่าเทศกาลสาดสีอ่ะที่เอาสีสันสดใสไปสาดใส่กันน่ะ มีคนมาร่วมงานเยอะเลยแต่สุดท้ายเนี่ยพอเป็นแบบนี้ใครจะอยู่
เดี๋ยวเราไปตีกันต่อแล้วนะครับตรงนั้น
คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็แยกย้ายหลบหนีกลัวโดนลูกหลง ช่วงเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็จะเห็นว่าหลายคนสวมเสื้อกั๊กสวมเครื่องแบบกันเนี่ยพยายามจะฝ่าวงล้อมเข้าไปคุมสถานการณ์
อุ๊ย
สาเหตุน่าจะเมาเหล้าและพูดจาไม่เข้าหูก็เลยทะเลาะกัน กว่าเจ้าหน้าที่จะคุมสถานการณ์ได้พูดเลยไม่ง่าย หนึ่งในผู้ก่อเหตุไม่ยอมจบ เดินตามคู่กรณีไปต่อยกันหน้าเวทีอีกรอบหนึ่ง เขากำลังมีการจัดการแสดงจนบนนั้นนะเขาจะต้องพักแล้วบอกจบยัง ตีกันจบยังย้ายไปเคลียร์กันตรงนู้นได้ไหม ก็ไม่เคลียร์ไงพอบอกให้ย้ายปั๊บไปตีกันหน้าเวทีเลยเนี่ย ไม่สนใจนักท่องเที่ยวหรือคนที่ไปร่วมงานคนอื่นๆเลย สอบถามหนึ่งในคนที่เข้าร่วมงานบอกระหว่างกำลังเต้นรำกันอยู่อย่างสนุกสนาน มีนักท่องเที่ยวสองกลุ่ม ไม่รู้จักกันมาก่อน ทะเลาะโวยวายเสียงดังแต่ได้ยินไม่ชัดว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรหลังจากนั้นก็เห็นวิ่งไล่ต่อยกันชุลมุนเลย ผมเองก็พยายามจะเข้าไปห้ามเขาแล้วแต่มันไม่เป็นผล
ค่ะ
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาถึงกว่าเจ้าหน้าที่กับตำรวจจะคุมสถานการณ์ได้ปรากฏว่าไอ้คนก่อเหตุสองคนที่ตะลุมบอลกันอยู่น่ะ วิ่งหนีหายไปไหนไม่รู้ จับมาได้แต่ตัวต้นเรื่องสองคนเท่านั้นเอง เมาหนักเลยก็พาไปรอให้ส่างเมาอยู่ที่สภ.เมืองพัทยานี่อย่างที่เห็น ส่วนเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายเดี๋ยวรอให้คนก่อเหตุสองคนที่ส่างเมาก่อนเดี๋ยวจะต้องถามไถ่กันอย่างละเอียดก่อนว่ามันอะไรยังไงถึงจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแบบนี้ อยู่ต้องรับผิด
หมดสนุกเนาะ
เออเหมือนกับเหมือนกับงานที่อื่นอ่ะตอนนี้ต้องเป็นเน้นแบบรับผิดชอบค่าเสียหายอ่ะ
เวลาเขาไปเที่ยวอะ เออ ค่ะ
เขาจ้างวงมาเท่าไหร่ถ้าเขาแสดงไม่ได้คุณต้องจ่ายเท่าไหร่เอาอย่างนี้เลยสุดท้ายก็หงายการ์ดเหมือนเดิมก็คือผมมาทำงาน
ใช่
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ทำงานถูกไหมด้วยนะเข้ามาถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าอาศัยมาตีกันในงานเขา
ค่ะ
เออ
เหมือนแบบดีจังเลยจัดงานมาเพื่อให้ผมได้ตีกันอ่ะ
อืม
คนอื่นเขาเสียบรรยากาศหมดนะคะ
เออที่เห็นไม่ใช่เลือดนะครับย้ำอีกทีนะเป็นเทศกาลสาดสีของเขานะ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นสีไม่ได้เป็นเลือดนะเดี๋ยวเห็นอุ้ยทำไมแดงจังอย่างนี้นะ
เออสีแดง อะไรอย่างงี้เนาะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ